สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรนะคะ ผู้ที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบนะคะ บ่ว่าแม่นสิเลี้ยงเป็นอาชีพหลัก หรือว่าเป็นอาชีพเสริม หรือพี่น้องเลี้ยงไว้ท่ากินเลาะบ้านแถวบ้านก็ได้นะคะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบค่ะ มื้อนี้นะคะ ลูกอ๊อดพาพี่น้องมาเบิ่งบ่อฮวกบ่อลูกอ๊อดนะคะ มื้อวานนี้เราพาไปเบิ่งกบนะคะ กบที่กำลังจะตัดหางที่จะเป็นลูกกบเต็มโตนะคะ เต็มที่นะคะ แล้วก็ มื้อนี้เราพาพี่น้องมาเบิ่งบ่อฮวกนะคะ บ่อฮวกบ่อกบนะคะ ของเราก็สิ การผสมพันธุ์เราก็รู้อยู่แล้วนะคะว่า หนึ่งเดือนนี่จะผสมพันธุ์ได้สามถึงสี่เทื่อนะคะ สี่ครั้งนะคะ แต่ละครั้งเนี่ยนะคะ การผสมพันธุ์ก็ขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของกบพ่อแม่พันธุ์นะคะ ขึ้นอยู่กับว่ากบแม่พันธุ์เนี่ยจะไข่หลายไข่น้อยนะคะ ปัจจัยหลักก็คือเป็นน้ำ เป็นฝนนะคะ แล้วก็ความสมบูรณ์ของกบพ่อแม่พันธุ์เองนะคะพี่น้อง แต่ละ แต่ละงวด แต่ละครั้งที่มีการผสมพันธุ์เนี่ย บางครั้งนะคะก็จะไข่น้อย บางครั้งก็จะไข่หลายนะคะ เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เพราะว่าเราบ่สามารถที่จะไป อ่า บังคับให้กบเนี่ยออกไข่หลายออกไข่น้อยได้นะคะ เป็นเรื่องปกติของเพิ่นนะคะ ถ้าเราโชคดีแหน่ ฝนตกบรรยากาศได้นะคะ น้ำเย็นกบก็จะไข่นะคะพี่น้อง ถ้าเกิดว่าน้ำบ่เย็นฝนตกพอส่ำหนึ่งนี่ก็บ่ไข่นะคะ แต่ละครั้งที่เราเอาผสมพันธุ์นี่ต้องเสี่ยงดวงเอา เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ การเพาะกบเราก็จะมีวิธีการกระบวนการขั้นตอนอยู่กว่าจะได้เป็นไข่ กว่าจะได้เป็นลูกอ๊อดมานะคะ อันนี้เป็นบ่อลูกอ๊อดนะคะพี่น้องคะ เราพาพี่น้องมาเบิ่งนะคะ อาจจะแนมบ่เห็นแหน่นะคะ เนื่องจากว่ามันเป็น เราถ่ายยามกลางวันแล้วก็เป็นบ่อพลาสติกสีดำนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นพลาสติกใส พลาสติกสีขาวน่ะนะคะ อาจจะแนมเห็น แนมเห็นได้สบาย สบายหูสบายตาเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็จะดีคือกันนะคะ บางทีมันก็เป็นเกราะกำบังโตให้กับฮวกน้อยที่มันย้านฮวกใหญ่ที่จะกินมันนะคะ เพราะว่าการกินกันเองของ ของกบหรือว่าของฮวกนี่เริ่มกินกันเองมาตั้งแต่ที่เป็น ที่เป็นฮวกนะคะ ออกจากฮวกแล้วก็จะไปเป็นกบ กบก็ยังกินกันเองอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องมีวิธีการดูแลนะคะ ดูแลแล้วก็มี มีขั้นตอนการคัดขนาดคัดไซส์นะคะ การเลี้ยงลูกอ๊อดเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ย แต่ละครั้งของการเลี้ยงของการเพาะเนี่ยนะคะ มันจะได้อยู่ประมาณสาม สามรุ่นนะคะ สามรุ่น ก็คือเล็กกลางแล้วก็ใหญ่นะคะ เล็กกลางแล้วก็ใหญ่ บัดนี้เราสิเฮ็ดจั่งใดนะคะ จั่งสิ จั่งสิสามารถที่จะแยกออกมวลนี้ออกมาได้นะคะ เพราะว่าถ้าบ่แยกเนี่ย ลูกฮวกเนี่ยจะเหลือน้อยทันที เพราะว่ามันจะเกิดการกินกันเองนะคะ แรกแรกนี่เราก็สิซูนหยังหลายบ่ได้นะคะ เพราะว่าหนึ่งฮวกมันน้อยอยู่นะคะ ฮวกมันน้อยอยู่เราก็ย้านมันน็อกน้ำตาย คันเราลงไปลุย คันเราลงไปสอนนะคะ เราก็ต้องรอให้ฮวกประมาณจักสิบมื้อนะคะพี่น้อง สิบมื้อ สิบถึงสิบห้าวันนะคะ เราก็มาสังเกตเบิ่งว่าฮวกน้อยนี่มันน้อยส่ำใด ฮวก ฮวกใหญ่นี่มันหลายส่ำใดนะคะ วิธีการสังเกตก็คือลูกอ๊อดแนะนำว่าให้สังเกตตอนกลางคืนโดยที่ว่าเราเปิดไฟส่องเลยนะคะ เป็นไฟจากหม้อแบตหรือว่าแบตเตอรี่หรือจากโทรศัพท์หยังก็ได้ที่ ที่สามารถที่จะมองเห็นข้างล่างนี่ได้นะคะ เพราะว่าเราสิกะด้วยระยะสายตาก่อนว่ามันมีฮวกใหญ่นี่หลายหรือน้อยปานใดนะคะ ถ้าเกิดว่ามันมีฮวกใหญ่นี่หลาย เราก็มื้อใหม่มาเราก็มีความจำเป็นที่จะต้องเอาฮวกเหล่านั้นออกมาเพื่อที่จะไปเลี้ยงในบ่ออีกต่างหากนะคะ เพื่อที่จะลดอัตราการกินกันเองนี่ลดลงนะคะ แล้วก็เพิ่มอัตราการรอดสูงนะคะ ทุกที่เป็นทุก ทุกทั้งสามวัยนั่นล่ะนะคะ เราก็แต่ว่าเราก็สิสอนคัดเอาตัวใหญ่ออกก่อนนะคะ ส่วนตัวน้อยกับขนาดกลางนี่ก็สิบ่ลื่นกันปานใดนะคะ พี่น้องก็สามารถที่จะอยู่นำกันได้ เราจะคัดอยู่จั่งซี้ประมาณสองสามรอบนะคะ จนกว่าจะฮวกจะกลายเป็นลูกกบนะคะ พี่น้อง มันก็จะกลายเป็นประมาณสามรุ่น กลายเป็นสามรุ่นเลยนะคะ แล้วพอทีนี้การคัดของเราก็สิคัดในลักษณะแบบนี้นะคะ พี่น้อง เพราะว่าเราก็สิใช้เป็นเขาเอิ้นอิหยังเนาะ เป็นดางอะนะคะ อยู่นี่เอิ้นเป็น เป็นดางเนาะนะคะ เป็นดางนี่เรา เราก็สิลงไปสอนเลย เพราะว่าบ่อข ขนาดนี้มันขนาดใหญ่อยู่นะคะ พี่น้อง ประมาณ อ่า ห้าคูณสิบนะคะ ห้าคูณสิบ เผลอเผลอก็สิบกว่าพู้นล่ะนะคะ เพราะว่าตอนเฮ็ดนี่บ่ บ่ได้วัด บ่ได้วัด อ่า เป็นทางการขนาดนั้นนะคะ กะเอานะคะ พี่น้อง เราก็สิใช้ดางเนี่ยลงไปสอนเอาเฉพาะตัวใหญ่มันขึ้นมาไว้เลี้ยงต่างหากนะคะ เราก็จะแยกเลี้ยงไว้ต่างหากนะคะ บ่อที่เราแยกเลี้ยงเนี่ยนะคะ เราก็จะแยกออกมาต่างหาก เพื่อที่จะเพิ่มอัตราการรอดให้กับฮวก ฮวกให้มันยังหลาย ยังหลาย ยังหลายที่สุดนะคะ เพราะว่าถ้า ถ้ามันเหลือน้อยมันก็จะกลายเป็นกบน้อยมันก็จะน้อยนะคะ เวลาที่ลูกค้ามาสั่งหรือว่าลูกค้าอยากได้ลูกกบร้อยตัวสองร้อยตัวจั่งซี้ก็จะพอหาได้นะคะพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วการคัดขนาดหรือว่าการแยกจะดีที่สุดนะคะสำหรับการเลี้ยงลูกอ๊อดนะคะ พี่น้องเกษตรกรท่านใดนะคะ ที่เพิ่นเพิ่งเข้ามาเบิ่งนะคะ หรือว่าเข้ามาศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงกบ เพิ่นสิเลี้ยงกินหรือว่าเลี้ยงไว้ท่าขายหรือเลี้ยงเป็นธุรกิจครบวงจรเลยนะคะ พี่น้องก็สามารถที่จะเข้ามารับชมได้นะคะ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ถ้าพี่น้องขอข้องใจเรื่องอิหยังนะคะ เกี่ยวกับการเลี้ยงกบนะคะ ลูกอ๊อดเองก็สิให้ความรู้แล้วก็ประสบการณ์ที่ผ่านมามากกว่านะคะ อาจจะมีผิดมีถูกแหน่นะคะ เป็นธรรมดาเนาะนะคะ แต่ว่าลางหม้องมันก็มีวิธีการแล้วก็กระบวนการที่เลี้ยงที่จะแตกต่างกันออกไปนะคะ พี่น้องขา เพราะว่าของเราสะดวกแบบนี้ก็จะเลี้ยงในลักษณะแบบนี้ บางคนอาจจะเลี้ยงแบบครบวงจรอลังการไปเลย เพราะว่าเพิ่นอาจจะมีทุนนะคะ ถ้าเราบ่มีทุนเราต้องเลี้ยงจั่งใดนะคะ ถ้าเราจะเริ่มเลี้ยงเลยนี่ เรา เราบ่มีทุนหลาย เราต้องเลี้ยงจั่งใด พี่น้องก็สามารถที่จะร่วมพูดคุยนะคะ ร่วมสอบถามแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้นะคะสิเป็นประโยชน์และก็แรงบันดาลใจให้กับพี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ